Det er jo
สวัสดีจ้าทุกคนมาแกงแกงเสร็จแล้วนะแกงใบ หัวสิงโตกับ กับหนัง หนังหนัง ร้อนๆเลยทุกคน นี่ ชัดไหมเนี่ย
Åh, sådan. Nå, så kan jeg spille lidt, Eva.
หนังหนังหนังควายเป็นแกงเหมือนเป็นขี้เหล็กมาจากทุกคนกินข้าวด้วยกัน ถ้าใครดูคลิปนี้หิวข้าวก็ไปหาอะไรกินนะแล้วก็หรือไม่ก็มานั่งกินด้วยกันกับ พาทัวร์เลย ข้าว
Hej Eva. Jeg kan godt spille computer nu.
อืม แต่เหนียวไปนิดนึงเพราะว่า พาทัวร์ต้มสองรอบแล้วนะ ต้มหนัง อืม พาทัวร์ต้มสองรอบแล้วหนังแต่คงคิดว่า ไม่เปิดไฟกับฟันคงดูได้นะแต่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มาจ้าเรามากินต่อที่ครัวนะเพราะว่าเขา เขาเปิด น้องเอ น้องเอว่าเปิดเปิดเพลง แล้วก็ เล่นเกม เลยมากินในครัวดีกว่าเนาะอืม แล้วแฟนก็ไอด้วยนะ ตักราดไปเลย อร่อยนะไม่ขมไม่ขมนะถ้าคนชอบขมๆจะไม่ขมเลยอืม แต่ถ้าคนไม่ชอบขมก็อาจจะขมอืม อืม ปกติพาทัวร์ก็จะได้แต่ ได้แต่แบบเอามากินกับน้ำพริกสุดๆอืม
Åh, det er uhyggeligt det her. Wow. Eva, prøv at komme og se.
กินต่อจ้า อื ถ้าคนอยู่ต่างเออถ้าคนอยู่ต่างประเทศก็รู้จักดีเนาะผักอันเนี้ยแถวยุโรปจะมีทุกคนอืมจะมีทุกประเทศอืม แล้วก็สามารถทำ ทำกินแบบนี้ก็ได้อืม แกงเปิดแกงอ่อมอันนี้เป็นอาหาร อาหารเที่ยงของพาทัวร์นะ
Og måske også det i skyerne så.
คือทำทำ ทำนี้ทำกินคนเดียวก็เลยทำน้อยๆดูมีแต่หนังเหลือทุกคน เพราะมันค่อนข้างที่จะเหนียวจริงๆ พาทัวร์ต้มสองรอบแล้วนะ เดี๋ยวพาทัวร์จะ ถ้าทำครั้งต่อไปอ่ะจะเอาเข้า ใส่น้ำเยอะๆแล้วเอาเข้า หม้ออัดสูญญากาศเลยมันจะได้เปื่อยอืม แต่ข้าวเปื่อยมากก็ไม่อร่อยอีก อืม เคี้ยวได้อันนี้พอเคี้ยวได้ อืม กรุบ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 อืม อันไหนพอเคี้ยวไม่ได้ก็ ก็ ใส่หม้ออุ่นต่ออืม
Tre af dem nu.
อืม อร่อยจริงๆทุกคน
En, to, tre.
เดี๋ยวเป็นภาษา ที่ภาษาเดนมาร์กเขาเรียกอะไรอ่ะเดี๋ยวจะเขียนไว้ในในคลิปเนาะว่าภาษาเดนมาร์กเนี่ย อืม มันกรุบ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 อืม อืม เธอก็ไม่ได้สามารถกินแบบว่า แข็งๆหรือเหนียวๆได้อืม ต้องคอยระวังฟัน แก่แล้ว <laughs> ฟันนี้เป็นอะไรที่ที่สำคัญมากอืม ปลาทัวขอเติมนะจะเอาแต่ผักอืม อร่อยจริงๆทุกคน ไม่น่าเชื่อเลย แกงขี้เหล็กเลยอ่ะแกงขี้เหล็กชัดๆอืม มันหอมตะไคร้กระชายที่ปลาทัวใส่อ่ะ อืม ร้อนๆขมก็ขมไม่มากขม แบบ นิดๆนะทุกคน ขมอำลำขมอำลำ <laughs> มานะมากินกันมากินด้วยกันจ้าอืม อืม มัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วมันหอมที่เขาเผามาด้วยเนาะหนังหนังวัว
Kommer også sådan noget syv til salg sjovt mere.
อันนี้ขออนุญาต <laughs> ชิ้นใหญ่เกินไปมันมันเคี้ยวไม่ได้ ดูชิ้นนี้ อืม อืมเคี้ยวได้ อร่อยจริงๆทุกคน อร่อยมากมากเลย
De fremserien
ไม่ใช่เพราะพาทัวร์หิวนะไอ้หิวข้าวอะไรนะที่ว่าอร่อยแล้วก็มาชมเองกินเองชมเองไม่มีใครรู้เนาะ ก็ก็ทำอาหารประจำทำอาหารตลอดพอทำก็คืออร่อยอืมก็คือรสชาติที่เราถูกใจอ่ะถูกปากนะอร่อยจริง อืม มันก็อร่อยใครอร่อยมันเนาะอืม อืม เชื่อเลย เชื่อไหม ถ้ามีครั้งนี้ ถ้าแกงแบบนี้แล้วอร่อยจะมีครั้งต่อไปแน่นอน อาจจะทำไม่ได้ใส่คลิปนะทุกคนเนี่ยทำกินแต่ตัวเองอ่ะ อืม มันเข้ากันได้ดีจังนะ หอมกระชายไปนิดๆหอมตะไคร้ไปหน่อยๆพอเคี้ยวโดนเนื้อหนัง หนังหนังควายเนาะหนังควายหนังวัวนะหนังควายไม่รู้อ่ะ อืม มันก็เพิ่มให้เราหอมกลิ่นของ กลิ่นของหนังไปอีกมันก็เข้ากลมกล่อมกันมาก
Nu er han glad.
ถือว่ากินข้าว โอ้เจ็ดนาทีถือว่ากินข้าวได้ไวมาก ปกติก็ ก็แค่นี้ไม่ได้ ไม่ได้ ว่ากินไม่อิ่มกินอะไรนะแค่กินโชว์นะกินอิ่มอ่ะ กินอิ่มมาก ถ้ากินเยอะกว่านี้อาจจะตอนเย็นอาจจะไม่หิว มันอาจจะตอนเย็นก็กินข้าวกับครอบครัวอาจจะได้กินได้น้อยอย่างเงี้ยนะ อืม พาตัวก็กิน กินแต่พอดีกินแต่พออิ่มอืม ไม่อิ่มมาก ถ้าอิ่มมากมันก็อึดอัดอันนี้ หนังกรุบกริบเลยหนังกรอบกรอบหนังกรุบกรุบเลย คำนี้ให้ทุกคนนะ
Det smager skidt.
อืม ทุกคนผักหมดแล้วนะ ผักหมดแล้วเหลือแต่น้ำนิดนึง แล้วก็ เหลือแต่หนังเพราะพาทัวร์ก็ทำอ้อยเนาะ <laughs> ทำไปกินอ้อยเนาะ อืม อันนี้คำนี้เพื่อทุกคนคำสุดท้ายนะ อืม อร่อยจริงๆค่ะอืม ประทับใจเลยอืมเดี๋ยวมีครั้งต่อไปแน่นอนอืม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะอืมเดี๋ยวพาทัวร์ก็จะมีไอ้คลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืม ทุกสองทุ่ม สองทุ่มหรือสามทุ่มพาทัวร์ก็จะมีไลฟ์สดนะคะอืมกับทุกๆวันตอนแรกวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีแบบว่า เป็นเวลาที่ตื่นเช้ามาก็อยากจะคุยกับทุกคนเลยแต่วันนี้เปลี่ยนอดใจนิดนึงเพื่อที่จะเจอทุกคนในเวลาสองทุ่มหรือสามทุ่มถ้าสองทุ่มไม่ว่างก็จะเป็นสามทุ่มอืม แต่ถ้าสองทุ่มอยู่ก็จะไลฟ์สองทุ่มเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ให้พาทัวร์ด้วยนะอ่าอย่าลืมกดกระดิ่งจะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์นะคะวันนี้พาทัวร์แค่นี้ก่อนขอบคุณค่ะเจอกันที่ใหม่นะจ้าบ๊ายบาย